รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าจอมอยู่ที่ไหนทำไมถึงได้ดูเขียวและร่มรื่นขนาดนี้ จะบอกว่าจอมอยู่กันที่ใจกลางเมืองกรุงเทพนี่แหละค่ะ เราอยู่กันที่ร้าน Kay's ค่ะ Kay's Cafe and Restaurant นะคะ ก็แน่นอนว่าวันนี้เรามา The Food Tips นะคะ ถ้าใครที่เป็นแฟนๆร้าน Kay's เนี่ยก็จะรู้ว่าร้านเนี้ยโด่งดังอยู่ในโซเชียลมีเดียมานานสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็คือมีความโดดเด่นในเรื่องเมนูอาหารเช้าเนี่ยแหละ สาขาเนี้ยถือว่าเป็นสาขาใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นสาขาที่ สาม นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ ว่าสำหรับสาขานี้ Kay's Cafe and Restaurant เรามีความพิเศษอะไรบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในด้านในของร้าน Kay's Cafe and Restaurant นะคะ แล้วก็มาอยู่กับคุณเพลนนะคะ ขออนุญาตสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็คุณเพลนเป็นเจ้าของร้าน แต่ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ้าของร้านได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่เป็นหนึ่งในเจ้าของร้าน มีพี่ชายอีกสองท่านค่ะชื่อคุณโบ๊ทและคุณเบน
ค่ะ คุณโบ๊ท
ก็ช่วยกันทำ
คุณโบ๊ทและคุณเบนซ์แล้วก็คุณเพลนก็คือมาหมดเลยทั้ง
ใช่ transportation
รถเรือเครื่องบินนะ <laughs> อ๋อ แล้วขอถามนิดนึงได้ไหมคะ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าร้านเค
คือจริงๆเนี่ยบอกก่อนว่าร้านอาหารเนี่ยเริ่มมาจากโรงแรมก่อนนะคะ คือเรามีโรงแรมที่ซอยรางน้ำก็ชื่อว่าเคเมซอง
ค่ะ เคเมซอง
ซึ่งตัว K เนี่ยมันก็คือเป็นเอ่อ initial ของนามสกุลกอบกุลสุวรรณ
อืม ก็คือเป็นอักษรตัวแรก
นะคะ ใช่เป็นใช่เป็นอักษรตัวแรก
อืม
ซึ่งหลังจากทำโรงแรมปุ๊บเนี่ยเราก็ได้feedback ว่าเออทำไมเราเป็น boutique hotel แต่เราไม่มี
ค่ะ
breakfast ที่โอเค
ค่ะ
เราก็เลยโดยส่วนตัวเนี่ยก็เลยชอบทำขนมอยู่ที่บ้านให้คุณให้คุณพ่อคุณแม่ทาน
อืม อ๋อ
ก็เลยเออไหนๆเราก็ลองมีโรงแรมแล้วเราก็เลยลองทำอาหารเช้าขึ้นมาสำหรับแขกโรงแรม
อืม
ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้น
อ๋อก็แปล แปลว่าคุณเพนเป็นคนคิดเมนูเอง
ใช่ส่วนใหญ่
อืม
ก็คือจริงๆเริ่มมาจากตัว French toast เลยค่ะ
อืม
คือไอตัว Ultimate French Toast เนี่ยก็คือเป็น signature ของที่นี่ก็คือลองผิดลองถูกทำที่บ้านดูแล้วทุกคนก็เออดูทำอันนี้อร่อยก็อาจจะสามารถทำอย่างอื่นได้นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ อืม อ๋อ ที่โดดเด่นของร้านนี้เลยคือตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วค่ะ นี่คือจริงๆเป็นใจกลางเมืองมากเลยนะ แล้วก็เข้ามามันคือร่มรื่นมาก ต่อให้มีแดดเนี่ยมันก็ร่มรื่นเพราะว่าต้นไม้เยอะมาก แล้วการตกแต่งด้วยความไม้อะไรแบบนี้ค่ะ มีแรงบันดาลใจอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ คืออันเนี้ยต้องยกให้พี่ชายคุณโบ๊ทเลยค่ะคือคุณโบ๊ทเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
มีความสามารถในเรื่องการ interior design แล้วก็เป็น
อืม
architect ด้วยนะคะคือด้วยตัวโรงแรมทุกอย่างเขาดีไซน์หมด
อืม
ทุก material เขาเป็นคนจับ
แล้วอันนี้มีความพิเศษด้านหลังเราที่เลือกมาถ่ายมุมนี้เลยคือต้นไม้ต้นเนี้ยเป็นต้นมะกอกที่เมื่อกี้คุณเพนบอกว่าอายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ สองร้อยห้าสิบ ปีค่ะ
สองร้อยห้าสิบปีนี่คือนำเข้ามาจากต่างประเทศเลย
ใช่
แล้วอย่างเมนูอาหารที่เลือกมาเสิร์ฟที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นอาหารประเภทไหน
ค่ะ จะเป็น Western นะคะ
ยกตัวอย่างเมนูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ที่ที่วันนี้ที่จะเอามานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น main dinner ส่วนใหญ่ตัวอย่างก็อย่างเช่นแซลมอนแซลมอนเราจะใช้เป็นแซลมอนเทราต์นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นโดยตัวเราเองเนี่ยเราชอบทานอาหารที่มัน healthy หน่อยเราก็จะชอบเอ่อไก่ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่อกไก่หลาย ๆ ที่มันมันแห้งเราก็พยายามมีโจทย์ว่าเฮ้ยทำยังไงให้มัน
อืม
healthy แล้วมันก็ juicy ด้วย อันนี้เดี๋ยวลองทานดูนะคะ
อืม
<laughs> ว่าเป็นยังไงนะคะ
อืมได้
ก็คือจะเป็นแนว French นิดหนึ่ง ก็คือจะเป็นแซลมอน
อืม
roasted chicken
ค่ะ
จะมีเป็น strip loin strip loin ของเป็นเนื้อนะคะแล้วก็ตัวสลัดก็คือจะเป็น
ค่ะ อืม
kale salad
ค่ะอืม
เดี๋ยวลองทานดู
kale สลัดแล้วมีอะไรอีกนะ
แล้วก็จะมีถ้าเป็น dessert ก็จะเป็น Ultimate French Toast ที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้น
อื
ก็คือยังอยู่ตั้งแต่ร้านแรกมาถึงร้านนี้
ม อืม
จะได้ทานกัน
แล้วเห็นมีเมนูเครื่องดื่มที่แบบน่าสนใจเยอะมากด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆเมนูเราตอนแรกพูดตรงๆว่าเราไม่ทานกาแฟเลย
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าเอ่อพอทำไปทำมาคือเราก็ต้องฝึก
ลูกค้าชอบใช่ไหม
ใช่ลูกค้าเพราะฉะนั้นคิดว่ากาแฟเนี่ยเราก็เลือกค่อนข้างเอ่อพิถีพิถันนะคะซึ่งได้รับ
อืม
feedback ก็ค่อนข้างดีนะคะ
อืม
ก็จะแต่เราก็จะมีนอกจากกาแฟแล้วเนี่ยเราก็จะมีชาสำหรับหลายท่านที่ไม่ทานกาแฟมัทฉะอันนี้ก็เป็นตัว
ค่ะ
main สำคัญเหมือนกัน เราก็ให้ให้ความสนใจและใส่ใจเป็นพิเศษของตัวนี้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีตัวอื่นๆ อย่างเช่น Fruit Basket Iced Tea ก็คือวันนี้จะได้ทานนะคะมันก็จะ
ค่ะ อืม
refreshing ขึ้นมา
อืมที่ร้านนี้คือถือว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ เอ่อเจ็ดโมงเช้านะคะเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงเช้าถึงเอ่อสี่ทุ่มค่ะ
สี่ทุ่มแล้วตัว breakfast ที่บอกนี่เสิร์ฟเจ็ดโมงเช้าถึงกี่โมง
เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะแต่เราก็จะเปลี่ยนเอ่อขึ้นมาหนักขึ้นจะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปจนถึงปิดร้านเลย
อืม อ๋อ ค่ะ อืมยังไงต้องขอขอบคุณคุณเพลนมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่เสียสละเวลามาให้แล้วแบบจริงๆก็อยากจะชวนนั่งทานกันด้วยแต่ว่าณช่วงเวลานี้เราอาจจะแบบไม่สะดวกขนาดนั้นยังไงขอบคุณมากจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวขออนุญาตคุณเพลนไว้แล้วว่าเราจะไปถ่ายที่โรงแรมนะคะก็เดี๋ยวดูกันว่าจะไปถ่ายที่สาขากรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่ดีไว้เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์กับคุณเพลนอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะอาหารก็มาแบบเต็มโต๊ะเลยนี่คือเต็มโต๊ะจริงๆนะแล้วก็มาตั้งแต่ตัวเมนูอาหารเช้าชื่อว่า Fish and Chip เอ่อ Benedict ค่ะก็คือ Benedict เนี่ยมาจากคำว่า Egg Benedict เนี่ยแหละ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะพูดถึงอาหารเช้าเราต้องพูดถึงเมนูนี้นิดนึงนี่วางเด่นอยู่ตรงหน้านะคะคือตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราสั่งอาหารที่เป็นอาหารจานหลักที่ไม่ใช่ขนมอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีเป็นถือว่าขนมปังอันนี้คือเป็น sourdough ค่ะก็จะเป็นขนมปังที่เหมือนจะมาเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยแล้วเขาก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วเขาก็จะเอาไปเหมือนอันนี้มันก็คือเป็นผ่านการอบมาแล้วแล้วความพิเศษก็คือนี่ให้ดูชิ้นนี้แล้วกัน นี่เขาจะเอาไปย่างบนเตาถ่านอีกทีก็คือเป็นเตา charcoal เนี่ยแหละคือทางร้านจะให้มาแบบทานเล่นก่อนนะคะก่อนที่อาหารจะมาเสิร์ฟแล้วก็เขาจะมาเสิร์ฟกับนี่เนยที่แบบมีความพิเศษอันนี้เขาเป็นเนยแบบมีความนุ่มๆเป็น soft butter นะ ต้องชิมชิ้นนี้ ที่เป็นแบบว่า มีร่องรอย อืม หอมของตัวขนมปังมากแล้วคือมันจะมี เนยมีอะไรผสมอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วก็มาเมนูต่อไปที่เมื่อกี้เราเกริ่นไว้ตอนแรกนะคะเป็น breakfast fish and chip Benedict นะคะก็จะมี fish and chip ก็คือมันจะเป็นปลาชุบแป้งทอดแล้วก็จะมี chips chips เนี่ยก็คือเฟรนช์ฟรายนี่แหละ นี่ให้ดูแต่จะบอกว่าเขาไม่ใช่แบบ เฟรนช์ฟรายธรรมดาเพราะว่าเป็นสูตรพิเศษของทางร้านที่เชฟแบบ confirm มาว่าต้องลองชิมเองเราจะรู้ว่าแบบเด็ดยังไงขอชิมเลยแล้วกันนะ อืม อันนี้อธิบายก่อนว่าอันเนี้ยเป็นตัว fish ใช่ไหมก็เป็นปลาชุบแป้งทอด อยากจะให้เห็นว่าความพิเศษเนี่ยเขาก็จะมีด้านในลงมาอีก เนี่ยเขาก็จะปรุงแบบเหมือนมี เสริมรสชาติกันแล้วแต่ตัวที่แบบเด็ดอยู่ข้างล่างนี่ถ้าเห็นชัดๆนะอันเนี้ยที่คุยกันกับคุณเพลนเมื่อกี้ว่าขนมปังบียอใช่ไหมคะความพิเศษคือตัวเนื้อขนมปังมันจะแบบนุ่มก็เดี๋ยวจอมจะชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะ สไลด์ไข่แดงให้ดูแล้วกันนะว่าว่าจะเยิ้มยังไงนะ นี่นะ นี่โอ้โหเยิ้มจริงๆ ขออนุญาตชิมแบบว่าเหมือนอยู่บ้านนิดนึงนะเพราะไหนๆก็บรรยากาศร้านมันดูโฮมี่มากๆนะคะ อืม คือ จุดเด่นของร้านนี้เขาจะใช้วัตถุดิบที่แบบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบบไม่ได้ปรุงอะไรที่ ที่จัดจ้านเยอะจนเกินไปเพราะว่าต้องการให้รสชาติของตัววัตถุดิบเนี่ยดั้งเดิมยังอยู่นะคะ อืม กรอบมาก คือเวลาเราทานขนมปังแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะ อันนี้ก็คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือความนุ่ม แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือความหอมอย่างที่บอกว่าหอมมากเลยนะคะ แล้วก็ตัว Fish and Chip เมื่อกี้คือกัดเข้าไปอ่ะ จะบอกว่าทอดมาได้กรอบมาก อร่อยมากเลยอ่ะ นี่จะมีผักอยู่ เป็นผักโขมอยู่ <laughs> อืม อร่อย อืม แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่จอมขออนุญาตชิมก่อนเลย ใช้ส้อมอันใหม่แล้วกันนะ ก็คือเป็นเคลค่ะ ซึ่งที่จอมบอกคุณผู้ชมไปว่า จริงๆแล้วเป็นเมนูที่ใครที่รักสุขภาพเนี่ยแบบ เดี๋ยวนี้จะทานเคลกันเยอะมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในเมนูที่จอมแบบทำเองที่บ้านแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ <laughs> ไม่รอด เพราะว่าเขียวมาก แล้วก็มีแอปเปิลด้วย ปกติเวลาทานสลัดเนี่ย เราก็จะได้แบบความกรุบกรอบความสดชื่น ความกรุบกรอบของถั่ว ความสดชื่นของผลไม้ที่แบบมีความเปรี้ยวนิดนึงนะคะ จริงๆอยากใช้ช้อนมากเลย อ๋อเข้าใจละ คือที่จอมบอกว่าเคลสลัดอะถ้าทานที่แบบได้ประโยชน์ที่สุด เวลาทานอะมันต้องขยำขยำตัวผักเคลเหมือนเรานวดอะนวดเขา แต่ตอนนั้นอะที่จอมนวดจอมคงนวดน้อยไป เพราะอันเนี้ยพอพอทานของเขาแล้วเนี่ย มันจะได้ความนุ่มกว่าตอนที่จอมทานเอง คือจริงๆแล้วถ้าเราแบบไม่ทำอะไรเลย แล้วเราหั่นทานเลย มันจะแข็งมาก แข็งแบบเป็นผักที่ออกแข็งเลย แต่ถ้าเราพอนวดแล้วเนี่ย น้ำเขาจะออกแล้วก็จะได้ความนุ่ม ได้รสชาติที่แบบทานง่ายขึ้น แล้วอันเนี้ยเหมือนเขาก็ใส่ให้มันมีความเปรี้ยว มีแบบชีสยิ่งทานง่ายเข้าไปใหญ่อืมขอเมนูต่อไปอะไรดีเอ่ย ก็ไหนๆทางนี้เราก็เอาใกล้ๆกันเลยแล้วกันนะ อันนี้ชื่อว่า Crab Arrabbiata นะคะ ขอคลุกนิดนึงนะ คืออันเนี้ยเขาจะเป็นพาสต้าแบบเส้นสดเลยของที่ร้านนะคะ ทำมาสดๆ คือจอมเนี่ยอยากทานพาสต้าบอกเลยว่าอยากทานพาสต้ามาหลายวันแล้ว วันนี้อยู่ๆโชคดีได้ทานพาสต้าเลยนะ เราเป็นเส้นสดด้วย ขอชิมเลย อืม อืม คือมันได้ความสดชื่นของตัวซอสมะเขือเทศอ่ะ เขาจะมีผักเข้ามา มันจะได้กลิ่นหอมของผักด้วย แล้วก็มีความเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีความเผ็ดอย่างที่บอกนะ แล้วเป็นความเผ็ดที่แบบโห คนไทยทานคือชอบแน่นอนอ่ะ ถ้ามาร้านนี้อยากให้ลองเลย เริ่มมาอาหารจานหลักมีสามจานนะคะ จอมขออนุญาตทานจาก ตัวที่เบาสุดแล้วกัน อันนี้เป็นแซลมอนค่ะ เป็นแซลมอนเทราต์จริงๆเขามีเลมอนมาให้ด้วย แต่ว่าขออนุญาตยังไม่ใส่แล้วกัน อยากชิมแบบว่าที่ปรุงออกมาแล้วเป็นยังไง ชึบ เนื้อตรงกลางเขาจะยังเป็นแบบแดงๆอยู่นิดนึง มันจะไม่ใช่แบบทำมาเป็น well done เลยนะ มันจะคล้ายๆออกแนวแบบ medium rare นิดนึง อืม ย่างมากำลังแบบดีเลย เพราะว่าเนื้อยิ่งอย่างที่บอกว่าพอเป็นแซลมอนเทราต์เนื้อเขาจะนุ่มใช่ไหมไม่ค่อยแข็งไม่แน่น อืมใช่ แล้วก็พอย่างมาเป็นแบบ medium rare แล้วเนี่ยยิ่งทำให้แบบนุ่มเข้าไปใหญ่ แต่ว่า ตัวด้านนอกเนี่ยทั้งเนื้อด้านบนหรือแม้กระทั่งหนังปลาเองนะ คือมันกรอบมากค่ะ ที่ต้องทานผักบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าอะไรจอมเป็นคนแบบไม่กินผักเลยกินกิน อืม อันนี้คือเป็น roasted rosemary chicken คำว่า roasted เนี่ยก็คือไก่มันถูกย่างมาแต่คำว่า rosemary เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือ rosemary จอมอยากชิมชิ้นเนี้ยเพราะว่ามันมีหนัง ขอชิมแบบตอนยังไม่บีบ เลมอนแล้วกัน หวานมากเลยอ่ะคือไม่ได้หวานน้ำตาลนะหวานเนื้อไก่ มันเป็นกลิ่นหอมของตัวโรสแมรี่นี่แหละถ้าทุกคนทานอาหารฝรั่งบ่อยๆก็จะจะเริ่มคุ้นชินว่าแบบ อันนี้กลิ่นของพาสลีย์อันนี้กลิ่นโรสแมรี่อันนี้ basil อะไรอย่างเงี้ย อืมอันนี้มันก็จะเป็นความหอมมากแล้วไก่เขาแบบ เหมือนถูกย่างมาในเตาที่มันยิ่งทำให้หอมเข้าไปใหญ่นะคะ จอมขออนุญาตแบบ ทานแบบบีบ เอานี้วางด้วยจอมอยากรู้ว่าถ้าเราบีบ ยิ่งบีบบนโรสแมรี่อันนี้เป็นสูตรมั่วๆของจอมเองนะ จะยิ่งรสชาติเป็นยังไง นี่ ให้ดูว่าเนี่ย ถึงเนื้อจะดูแบบแน่นอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันแข็งใช่ปะแต่จะบอกว่าไม่แข็งเลยนะเพราะว่าเวลาเขาทำอ่ะเขามีเคล็ดลับจริงๆจอมบอกให้ก็ได้ คือเขาเอาไก่ไปซูวีแล้วพอไก่ที่ซูวีเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะมีเนื้อไก่ที่นุ่มมาก คือเมื่อกี้พอทานแบบที่ บีบเลมอนเข้าไปแล้วยิ่งทำให้แบบเหมือนไก่อ่ะมันยิ่งมีความแบบหอมมีความพิเศษไปกว่านั้นคือการที่ปรุงรสชาติให้ได้ไก่มาแบบนี้นี่แหละเพราะว่าเขาไม่ได้พิเศษแค่ว่าเขานุ่มอย่างเดียวคือรสชาติเขาอ่ะ พิเศษไปกว่า ที่อื่นด้วยจริงๆแต่ต้องคืออธิบายให้เข้าใจก็คือมันมีความ หอมหวาน แต่ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยต้องมาลองชิมเองแล้วอันนี้ขออนุญาตชิม ตัวมันด้วยนิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ มันอบ roasted มานี่แหละ จะเป็นแบบ ติดเปลือกมาด้วยนะคะ อืม ด้วยความที่ทางเจ้าของร้านเนี่ยนะ รักสุขภาพอ่ะเขาก็จะเลยใส่อะไรที่มันทำให้เหมือนดีต่อสุขภาพเข้ามาด้วยในแต่ละจาน แล้วก็นี่มาถึงตัวเมนอีกจานหนึ่งนะคะ ใครที่ทานเนื้อได้เนี่ยน่าจะชอบอันนี้เพราะว่าเขาเรียกเป็น striploin steak ก็จะเป็นเนื้อสันนอกค่ะ แล้วก็เนื้อสันนอกเนี่ยถือว่าเป็น เนื้อที่มีความนุ่มมาก ใส่ซอสมาด้วย อันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อที่แบบย่างมา คืออันเนี้ยมันจะทุกคนเห็นเป็นซอสเขียวๆเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็น pesto sauce แต่ไม่ใช่นะ อันนี้ชื่อชามิชูริ ซึ่งถามว่าต่างกับ pesto sauce ยังไง ก็คือเขาใช้ผักคนละชนิดกันเนี่ยแหละ อืม หอมมาก คือได้กลิ่นของผักของกระเทียมเข้ามาอยู่ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ย คือปรุงแค่แบบเกลือพริกไทยเท่านั้นจริงๆ มาให้ทานแบบ แก้เลี่ยน มีพาร์เมซานชีสมาด้วยนะคะ อืม ที่นี่เขาก็จะใช้แบบอะไรที่มันสุขภาพดีจริงๆนะ เพราะว่าเนี่ยแม้แต่ผักในจานเนี้ยก็คือเป็น rocket salad นี่แหละ เขาเรียกอะไรผัก rocket อืมขอชิมอีกคำแล้วกันไหนๆก็ นี่นะคะจิ้มซอสมาด้วย หอมอ่ะ อืม แทบละลายในปาก ก็มาถึงนี่เมนูเขาเรียกอะไรอันดับหนึ่ง ที่ทำให้เกิดร้านหลาย ๆ สาขามาจนถึงทุกวันนี้นะคะ อันนี้ชื่อว่า Ultimate French Toast ค่ะ ก็จะเป็น French Toast ปกติเนี่ย ถ้าเราเคยเห็นเขาก็จะมีการแบบ ชุบไข่ชุบนมชุบครีมอะไรนะ แต่ว่าร้านเนี้ยไม่ได้ชุบไข่นะ คืออันเนี้ยเดี๋ยวจะลองชิมนะคะว่า พูดมา โอ้โห หั่นง่ายมาก เนี่ยให้ดูแอบดูกล้วยนิดนึงแค่กล้วยก็แบบหั่นพิเศษมาแล้ว นี่คือเป็นแบบใช้กล้วย ที่แบบ สุกกำลังดีแล้วก็ เขาเรียกว่า จะพูดยังไงดี มีความผสมผสานระหว่างอาหารคาวกับอาหารหวานได้จริงๆอ่ะ นี่นะคะ ทั้งกล้วยทั้งถั่วทั้งเบคอนทั้ง น้ำตาลไอซิ่งนะ อยู่ในคำเดียวกัน อืม อืม ได้ยินเสียงความกรอบไหม ทำขนมปังมาแบบ กรอบมาก แล้วนุ่ม ตรงกลางคือเขานุ่มมาก ด้วยความอย่างที่บอกว่า ไม่เหมือน French toast ที่อื่น เพราะว่าใช้เป็นเนื้อ brioche เนี่ยแหละ มันยิ่งทำให้แบบตรงกลางยิ่งนุ่มเข้าไปใหญ่ แล้วพอทานแบบมันไม่ได้ชุบไข่เนี่ย มันยิ่งทานแล้วมันเบาๆ แล้วมันเข้ากันไปหมดเลยอะ เออ พอทานกับเบคอนก็ก็กลับกลายเป็นว่ายิ่งเข้ากันนะ เพราะว่ามันมีความเค็มมาตัดความหวานนิดนึงอะแล้วเบคอนเขาทำแบบแบบกรอบมาก อร่อยมาก อันนี้นะคะชื่อว่า Virgin Lychee Mojito นะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันก็เป็น โมฮิโต้ถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยโมฮิโต้แล้วก็เป็นลิ้นจี่เนี่ยแหละค่ะ Virgin เนี่ยก็คือมันไม่ได้มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเมนูแบบม็อกเทล ม็อกเทลก็คือเป็นเมนูที่ มันจะเป็นน้ำ ที่มีส่วนผสมของผลไม้ที่แบบสดชื่น อืม แต่ไม่มีแอลกอฮอล์ <laughs> อืม คือสดชื่นมาก เพราะเขาทำเนี่ย ก็จะเห็นว่าแบบใช้มะนาว ใช้เลมอนแบบ สดๆ อร่อย อืมทำแบบว่าถ้าใครมาแบบบรรยากาศนั่งเล่นตอนกลางคืนอย่างนี้นะคะ ก็แบบสามารถทานเครื่องดื่ม ที่ไม่ต้องมีแอลกอฮอล์ก็แบบสดชื่นได้ บอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าที่ร้านแบบสั่งเยอะมากชื่อว่า Fruit Basket Iced Tea ค่ะ ก็จะเป็นชามะนาว นี่คือขอชิมเลย อืม กินน้ำด้วย คือ Iced Tea อ่ะ ชามะนาว เป็นแบบ มีความเปรี้ยวอยู่แล้ว สดชื่นอยู่แล้วนะคะ หอมหวานด้วย แล้วพอยิ่งใส่กับผลไม้มาเนี่ย มันยิ่งทานแบบ ทานแล้วสดชื่นมากอ่ะ อันนี้นะคะเป็นเมนู citrus latte นะคะ อันเนี้ย citrus ก็คือส้มเนี่ยแหละ เขาจะมีการ burn ส้มเข้ามา แล้วก็ลาเต้ก็คือกาแฟนมใช่ไหม อันนี้จอมขอชิมแบบว่าดึงจากนมขึ้นมาข้างบนเลยแล้วกันนะ การที่มีส้มใส่เข้ามาด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้แบบ ทานง่ายขึ้นน่ะมันทำให้ความหนักของนมอ่ะมันเบาลงเพราะว่ามันได้ความสดชื่นของแบบผลไม้แทรกเข้ามาด้วย อืม อร่อย ก็สำหรับใครนะคะที่แบบ อยากมาทานมื้อเช้าจนถึงมื้อเย็นหรือว่ามานั่งทานแบบเครื่องดื่มเล่นๆสบายๆนะจอมอยากจะบอกว่าลองมาที่ร้านนี้ดูค่ะ Kay's Cafe and Restaurant นะคะจะมาที่สาขาสุขุมวิท สี่สิบเก้า ก็ได้หรือว่าจะไปที่สองสาขาก็ได้นะคะมีที่รางน้ำแล้วก็มีที่เซ็นทรัลเอมบาซีนะใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะแต่ถ้าอยากได้บรรยากาศแบบเดียวกับจอมอย่างนี้มาเจอต้นมะกอกอายุสองเขาเรียกอะไรนะสองร้อยห้าสิบปี ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยก็มาที่นี่นะคะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเลยแล้วก็จนถึงสี่ทุ่มนะก็คือมานั่งแบบสบายๆจะแบบนั่งข้างนอก outdoor นะคะก็มีลมมีต้นไม้ เขาเรียกอะไรร่มรื่นแน่นอนหรือจะมาอยู่แบบแอร์เย็นๆด้านในแบบจอมก็ได้นะก็คือลองมาละกันมาจัด The Food Tips กันดูนะคะแล้วก็ชอบเมนูอะไรก็ลองมาบอกมาพูดคุยกันบ้างสำหรับวันนี้เดี๋ยวจอมจะไปจัดการเมนูที่อยู่ตรงหน้าก่อนแล้วก็เรามาเจอกันใหม่เที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะทุกวันหยุดนะคะแต่เลิก สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า แล้วก็เจอกันทางช่องห้ากดห้านะคะอย่าอย่าไปกดผิดช่องนะเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันนะแล้วก็ใครไม่รู้ว่าเราออกอากาศที่วันไหนนะคะไปติดตามกันได้ในแฟนเพจรายการเที่ยวตามใจ The Five Favs ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ไปกันแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บริษัท บางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ผู้นำการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน